สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับหมูหวานแล้วก็พี่เสกซ่าคนดีคนเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับโต้ครับ
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้พบกับ carry ที่โหดที่สุดเฮ้ยต้อง carry ที่ดวงดีที่สุดครับพี่เสก
มันต้องมีทั้งดวงแล้วก็ฝีมือด้วยเหมือนกันนะชิงเหลี่ยมกันด้วยนะ
แต่รอบชิงนี้แค่ดวงอย่างเดียวคงไม่พอครับเพราะเราจะแข่งในรูปแบบ Best of Three ครับพี่เสก3เกมไปเลยเราจะสุ่มฮีโร่และบทลงโทษก่อน2เกมไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ถ้าผลออกมาเสมอ 1-1 เราจะค่อยไปสุ่มเกมสุดท้ายทีเดียวนะครับซึ่งถ้าใครถึง2ก่อนจะได้เป็นผู้ชนะและรับเงินรางวัลไปเลย 10,000 บาทครับพี่เสก
ยอด 10,000 นะฮะงั้นโอเคแสดงความดีกับเสกซ่าด้วยนะฮะคว้าเงินรางวัลวันนี้ไปแล้ว
ยังพี่ยังไม่ใช่พี่
เอาเหรอ เอาไปลุยกันเลยมาวันนี้
โอ้ วันนี้เป็นการสู้กันระหว่างน้อง Erez จาก Bacon Time และ KrataiA จาก Talon อีสปอร์ตครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเราไปเริ่มกันเลยไหมครับ
ไปลุยเหมือนเดิมนะฮะเราจะสุ่มตัวละครแล้วเราก็จะสุ่มบทลงโทษนะฮะเซียมซีมาครับ
เจฟซีมาแล้วน้องเต้ก่อนเลยกันไปจัดไปเลย1 2 3
หยุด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 
เอาเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเลี้ยง
โอเคเลือกเลยน้องชาย
เอากลางสองอันอ่ะ
สองนี้นะโอเค
เดี๋ยวทีละอันนะ
อ่ะให้น้องเต้เลือกก่อนว่าจะให้ตัวไหนเป็นเกมแรก
อันบนเกมแรก
โอเคได้หมายเลข5โอเคถ้างั้นเกมที่2จะเป็นหมายเลข
34
34เกมแรกของน้องเต้ก็จะเป็น
เทน
ครับสยองอยู่นะ
มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้โห
เอ้ยส่วนน้องเต้เกม2ก็จะเป็นโอ
โอ้มา
มา
โอ้
สยอง
โอ้ยเอา carry มาเล่นซับสองรอบเลยว่ะเต้อย่าไปกลัว
ตัวแท้งล้วน
โอ้
อาจจะมีบทลงโทษที่มันเอื้อกันจ่าย
สวยแล้วว่ะ
อ่ะ
ยิ้มแล้วเนี่ยจ่ายนั่งยิ้มแล้วเนี่ย
ไม่มันต้องดูตัวที่ได้เล่นด้วย บางครั้งมันก็ไม่ไหว
น้องจ่ายพร้อมหรือยังถึงคิวน้องจ่ายเตรียมพร้อมหรือไหมบอกให้พี่หยุดหยุดได้เลยนะครับ
ได้ครับหยุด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 
เอ้ยน้อยจัดเลยน้อยจัดเลย
พอแล้วพอแล้วนิดเดียวพอนิดเดียวพอ เอาซ้ายสุดกับขวาสุดอ่ะอันบนเกมแรกก็ได้ครับ
ได้หมายเลข
8
ส่วนเกมที่2ได้หมายเลข27นะโอเคหมายเลข8หมายเลข 27 เลข
เอ้ยดีว่ะ
เลขเลขต้นๆคือเหมือนจะดีนะ
ค่อนข้างห่างนะพี่เสก
คือเต้มันเป็น5ใช่ไหมตัวแรกจ่ายเป็น8เลขตัวเดียวทั้งคู่เลยไงแล้วก็เลข2หลักแมตช์2ทั้งคู่ด้วย เอาเลย
8เป็นเกมแรกโอ้โหเสกบอกเลยสุดจัดแน่นอน
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวแรกของน้องจ่ายครับผม
แบบเลขคุณ
แทงกับแทงว่ะพี่ส่วนโอ้โหส่วนเกมต่อไปเกมที่2ของน้องจ่ายนั่นคือ
โอ้
Lubu ครับ
โอ้
โห
Lubu นะครับ ถ้ากับว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจ่ายเคยเจอเคสมาแล้วนี่หว่า
ใช่เออคุณเหมือนกัน
ใช่ครับเคยเจอเคสไปแล้วครับ
จ่ายมันเจอเคสมาคราวก่อนจำได้ได้เจอกับนีแกน
ก็จะเป็น Thane เจอกับปลาหมึก
เคส
เคส
Ormarr เจอกับ Lubu ต่อไปเลยครับขอน้องเต้รับบทลงโทษครับผมเลือกให้เลือก2แท่ง
เอาอันสองพี่อันสองจากซ้ายอ่ะเออ
ขอโทษ
แล้วก็อันกลาง
คุณจะเลือกอะไรเป็นบทลงโทษเกมแรกครับ
อันบนครับ
อันบนได้11นะครับผมแล้วก็อันล่างได้หมายเลข4
11กับ4นะเดี๋ยว11เนี่ยจะเป็นวา Thane ของเต้ก่อนนะ
หมายเลข11จะเป็นบทลงโทษของน้องเต้เกมแรกนะครับผมได้ สลับตำแหน่ง skill โอ้น้องชาย
คืออะไรพี่
ulti ก็เอาไว้เป็น
อ๋อ
skill หนึ่งสลับกันสลับตำแหน่งกัน
อ๋อโอเคโอเค
อย่าขี้โกงนะอย่าขี้โกงนะคุณไปสลับรอเลยนะครับโอเคแล้ว
เอาต้องสลับ
ส่วนเกม 2
ก็เกมที่ 2ได้ ห้ามออก item 3 นาทีจะโดน Lubu ตีบ้านแตกกว่า3 นาทีหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอมาบอกไอเทม3 นาทีว่ะโอ
โอมาห้าหอยเนี่ย
้
เฮ้ย
เฮ้ย3 นาทีจบเกมแล้วเต้จบเกมแล้วไม่ได้เล่นเลย
ยังไงอย่างเงี้ย
สงสัยวันนี้จะมีเกมไวแบบพี่เทก
เอาขวามือพี่โต้สองอันเลยก็ได้ครับเอาอันล่างเกมแรกก็ได้ครับ
อันล่างเกมแรกอันล่างได้หมายเลข10กับหมายเลข4นะครับผม
ห้ามออกของเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไอเชี่ยมันเบอร์เดียวกันปะวะ
4 คือคุณป่ะ
ห้ามออกของเหมือนกันเลยสิ
ห้ามออก item 3 นาที
อ้าวไอสัตว์คดีพลิก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไอเต้11 กับ4อันนี้10กับ4
เออว่ะ แปลว่าห้ามออก item ของน้องจ่ายคือ
เกม2
เกมสองเกมสอง
แล้วเกมแรกอ่ะเดี๋ยวเบอร์10ก่อนเกมแรกของจ่ายก่อน
เกมสองเหมือนกัน
อย่างนี้ต้องวัดด้วยที่ฝีมือกับตัวละครหรือเปล่าเกม2อ่ะ
เอาเรื่อง
เกมแรกของน้องจ่ายได้ห้ามกด Challenger Skill เอาพุนนิดมานะครับน้อง
โอ้โหแล้วใช้บันนิสด้วย
คือผลิตก็กดไม่ได้ใช่ไหมอะ
อัพพนิชก็กดไม่ได้ครับผมส่วนเกมที่2ของน้องจ่ายก็ได้ห้ามออก item 3 นาที เหมือนน้องเต้เลย
ไปวัด
เก็บตังค์กันไปก่อนนะ
อันนี้ได้มา
สู้กันไม่ออกของเอาไม่โดนจบไหม
3 นาทีอะ เต้แม่งดวงอย่างดีอ่ะเอาจริงๆไอ้จ่ายจับตามหลังมาอะไรก็ได้ดันออก item ไม่ได้อีกเฮ้ยเอาจริงโอ้โห
ผม
Thane มี ulti อยู่ฟาดเขตได้อยู่
เชนน่าจะออก Talon นะดูทรงแล้วพี่ <laughs> ไปชี้แนวทางอันนี้จะออก item อะไรกันครับเนี่ยน่าออก damage แน่นอนเลยเอ้ยเขาไม่ได้ออกแทงกันมาพี่ปลาหมึกผมเจอปลาหมึก
บอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้
เฮ้ยเขามีสูตรมีรุนมีแรงของตัวเองอยู่เว้ย
สูตรไปสูตรมัน
ความลับความลับ
ว่ากูรู้แล้วไอ้เต้มันถ่ายคลิปเข้าบ้านเนี่ยดูทรงจ่ายบอกพี่ถ่ายมาผมเปิดตีเตะออกงานเอาดิ
ฟันกันให้ยังไงให้ตายวะเนี่ย
โอ้โหแต่ละตัว
ถ้าพร้อมแล้วพวกคุณไปชนกันเลยครับน้อง
โต้เชียร์ใครโต้เชียร์ใคร
เชียร์น้องเต้อยู่แล้วครับเพราะว่าน้องเต้อยู่ Bacon Time อยู่ทีมที่ผมรักมันก็เหมือนว่าผมเชียร์แมนยูอ่ะ
ไอ้โต้งั้นมึงเหยียดทีมเชียร์เลยว่าไม่ต้องพากแล้วอาเวียว่าเราคุยเรื่องบอลเถอะ
เอ้ยเดี๋ยว
ปรับอันนี้ได้ป่าวะพี่
พี่ทำไม skill ของเต้มันอยู่กลางจอเลยวะพี่
ไอ้เหี้ยขอปรับได้ไหมเนี่ย skill แม่งอยู่ตรงกลางจอกลางตัวละครทำไงวะเนี่ย
skill ไม่อยู่กลางจอ
เฮ้ยนี่แหละแม่โยนแน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้ก็ได้
เอาเรื่องเกิน skill อยู่กลางจอ
skill อยู่กลางตัว
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย ในขณะที่ KrataiA นี่ยังไม่รู้เลยนะว่า Erez เขานัวกลางจออยู่
เฮ้ยแต่ Thane แอบได้เปรียบป่ะพี่ Thane นี่คือดูตีแรงกว่าเยอะเลยอะ
ไอพี่ว่าเทนได้เปรียบอ่ะมันมี passive ด้วยอ่ะ
สุดจัง
เดี๋ยวพอมันสี่แต่ว่ามันไม่น่าฆ่ากันได้เปล่าวะโต้มันต้องเข็น creep แล้วหาทางตีป้อมมา
น่าจะตีบ้านอย่างเดียวเลย
แล้วโหจับบทลงโทษมา
แต่ไม่แน่นะผมว่าสไตล์เต้นี่น่าจะเอาคนครับ ผมว่าบ้านไม่เอาเอาคน
อาจจะหาทางโอ้โหแต่มันมี skill หนี skill โดดเยอะพี่ว่ามันพยายามจะคุดให้ตังค์มันเยอะกว่าแล้วเนี่ยเอาคิดข้าวเนี่ยมาให้เคลียร์ว่าเริ่มใส่แล้วจะให้มันแตะป้อมเล็กๆน้อยๆไอ้นี่เริ่มมีแผนเริ่มมีแผน
แต่เขาออกเกาะไฟทั้งคู่ ออกมาเผาก่อนเผายิกยิก
เน้น burn ว่ะ
อันนี้พี่เสกถนัดอยู่แล้วนะครับอันเนี้ย
พี่ชอบไปปิ้งย่างพี่เราต้อง burn ไฟหน่อยโต
คนอย่างมึงเนี่ยนะต้องเอาเลือดหัวออกซะบ้าง
อ่า
โอ้
รอไหว
โอ้
โอ้ Erez มีเสียงร้องโอ้ โดนตีแล้วร้องโอ้โอ้
โอ้โหผมว่าทั้งวันอ่ะเฮ้ยตีบ้านแล้ว
เนี่ยดูดิ เอ้ยแอบทีมปอมเลยว่ะอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้โหแต่เต้เอาเอ็กคิวมาอย่างงี้สวยนะน้อง
ดิ ดิ ไปเลี้ยว
ผมว่าเขาคำนวณแล้วว่าเขาจะ ulti แล้วมี XQ ด้วยนะเดี๋ยวดูการแก้เกมของ KrataiA ฝั่งผมก่อนนี่ KrataiA บอกมาดิพี่ขามคลิปเหมือนกันเอาดิ
โอ้โหตีแต่คลิปอ่ะพี่
เอ้ยมันแข่งกันเคลียร์ใครไวกว่ากัน
<laughs>
โอ้แล้วกลายว่าทัวร์1-1รอบนี้นี่จับมาเจอแต่ tank เจอแต่ fighter ไม่มี mage ไม่มี carry ให้ในศึกของ carry เลย
อุ้ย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 
ตีป้อมทีละตีป้อมทีละ20ไม่อยากตีเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
carry ต้องดูแลตัวเองครับอันนี้ให้น้องๆฝึกการที่เป็นแท้ง
อ๋อให้มันรู้ใช่ไหมเวลาที่เล่น carry แล้วคนเล่นแท้งมันลำบากขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ แท้งตีกันเองนะตียังไงก็ไม่ตาย
โอ้เป็นการฝึกวิชาเลยตายมาใส่ปัดทิ้งก่อนเราค่อยดูผลตอนอีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยกลับมาพากไหม ว่ามันไม่น่าตายว่ะแต่ตอนต้นคลิปหมูหวานบอกผมว่าเอ้ยพี่เสกอาจจะมีเกมไว
<laughs> ไวตอนไหนเนี่ย
เฮ้ย Erez เหลี่ยมละ Erez เหลี่ยมละ นี่เขาเลี้ยงให้เลือดมันครึ่งน้อยๆอยู่แล้วเขาพยายามจะคำนวณ damage แล้วแบบผมว่าเขาจะซัดชุดเดียวให้แตก
เริ่มแรงเริ่มแรง
มีคิวด้วยอ่ะเดี๋ยวลืม
นี่ KrataiA รู้ตัวแล้วอ่ะ KrataiA รู้ตัวแล้วเขามีคิว
โอ้โหรู้ทันอีก
เริ่มฝันเข้าแล้ว
แล้วเขาออกบุลามาKrataiA ออกอุ้ยออก Talon
เอาออก Talon แล้วใครจะเล่นให้ Talon นะ
อ่ะ ไอ้นี่ไงพี่หมูหวาน
เดี๋ยวโอ้โหไงส่งเร็วไอ้โต้บอกคิดไม่ทันเลยออก Talon ออก Talon แล้วใครเล่นวะ
โอ้
เล่นตัวเองก่อนเนอะพี่
ใช่
ครับผม เอ้ยพยายามเคลียร์
มาดิมาดิ
หายดึงกำแพงเอ้ยแล้วก็ไต่เอเขาเคลียร์ก่อนเว้ยเขาเวล11ก่อนอีเลสแล้วก็ปัด
เอาดิเอาดิ โอ้แรงยังอ่ะ
โหแล้วตีแรงมากเลยอ่ะปลาหมึกอ่ะ
ไปแล้วจ้า
อันนี้คือเราจะได้รู้เลยนะแทงกับแทงตัวไหน1-1กันชนะเนี่ยเทนกับปลาหมึก
ไม่สนแล้วระหว่างกลับไป regen แต่เอบอกตีบ้าน
<laughs>
เอ้ยเปิดมันวงปิดยัด
เอาโหตีบ้านแน่ทรงนี้
ตีบอมตีบอม
ตีสองคนตี
ตีบอมอีเลส
อะไร
ป้อม
รีบเคลียร์ตีบอม
เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเออ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยตีแรงจังอ่ะโอ
ตีแร้งจังอ่ะ
ย
เริ่ม
เอ้ยแรงจริงว่ะ
เริ่มมีของเริ่มมีของ
เฮ้ย มันใส่รูนอะไรมาวะต่อ300ปะเนี่ย
มันมีแต่จอดร้อยไม่ใช่เหรอพี่ โอ้โหตีสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
ฟันไม่เข้า
เฮ้ยมันตีเทนอย่างแรงเลยว่ะ นี่ตีป้อมมาให้ด้วยนี่ตีป้อมให้ด้วยนี่ทีละ50โอ้ย Talon เจาะเกาะว่ะ เอาแล้วอีเลสจะหาทางทำยังไงได้แล้วก็ไต่เอผมนามมานะคุณโต
มันเฉียนปลาไม่เข้าอ่ะพี่ คือเอาตรงเลยพี่เสกผมดูช่องเต้อยู่นี่ผมขัดใจตรงกลางมากเลยเนี่ย
บทลงโทษบทลงโทษ
<laughs>
ไอ้สลับปุ่มไอ้นี่สลับที่ให้เลยด้วยโอ้โหอย่างเกรียนแบบผมบอกเลย
ฟันกันเข้าแล้ว
โอ้ยเอาซัดกันแล้ว ซัดกันแล้วเอาดิเฮ้ยมันตีโอ้ตีสวนแรงตีใส่นี่กลางตีสวนเหมือนกันมีเลส
เหมือนเต้จะไม่ไหว
ตีป้อมสัตว์น้ำก่อน
ไปเลย
ไปแล้วจู้บอกไปแล้วจู้เต้ตีบ้านหน่อยน้องเต้ตีบ้านหน่อยน้อง
ตีแรงยังอ่ะ
เต้บอกผมไม่มีเลือดพี่ชาย
กลับไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ได้
เอากลับไม่ได้วะเฮ้ยเคลียร์ก่อนเฮ้ย
เฮ้ยไหวไหวเต้ไหว
ผมว่าอีเลสหาเหลี่ยมเอ้ย ถ้ากระต่ายเอไม่รีบตีป้อมนี่ผมว่าระยะยาวนี่อีเลสเอาป้อมจิบนะ
มีสิทธิ์ครับตีป้อมแรงด้วยเทนเนี่ย
แรงจัดอยู่วะ
โอ้ยแรงนะแรงนะ
โอ้ยใครเผลอคำนวณไม่ดีละกลับ้บ้านทีโอ้ยคิว
โอ ยหุย
เดี๋ยวก่อน โอ้ยยังรอดอยู่
ยังอืดยังอืด
เอ้ยหาเหลี่ยมเปิดน้ำ
ยังอึดอยู่ยังอึดอยู่
ตึงนืดตึงนืดตีบ้าน
เอ้ยเขามีสร้อยเขียวเขาไม่กลัวเอ้ยไอเต้บอกเอาดีตีบ้านแล้วนะ
ตีบ้านตีบ้านมาดิมาดิ
ตีบ้านเอ้ยอีเลส
แต่มาตีบ้านมาเบาอ่ะ พี่เสกตีบ้านโคตรเบาเลยพี่
ตีที50อ่ะ
ฟันเข้าโอ้โหเริ่มฟันเข้า
เพราะมันออก อีเลสออกแทงมา 2ชิ้นด้วยไหม
แรงว่ะ
ใช่ครับออก2ชิ้นครับ
นี่ประสาทน้ำทำดีๆอีเลสบอกกลางอันติหลบดีๆเลยแล้วกัน
อืด
ผมว่ากระต่ายเอน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าตอนนี้ ต้องเล่นป้อมนะ ถ้าเล่นกับคนผมว่าเขาเหนื่อยว่าเขาไม่มีคิวอ่ะเขาจะฆ่าเทียนยังไงวะ
โอ้โหแรงเหมือนกันแรงเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะมีไอคิวเนี่ยแหละหลักๆเลยพี่
โอ้เมื่อกี้เลสกดไอคิวทีเดียวเกือบหลับอ่ะ
โอ้ยเสียภาษี
หลามเกือบหลับอ่ะแล้วมันมี passive อยู่ด้วยไงเทน
รอชิ้นท้ายก่อน
เอาดีละ
เอ้ยอีเลสบอกว่ารอชิ้นท้ายว่ะ Moowan
ผมว่าดาบแดงต้องมา
ผมว่าก็ต้องมาไม่มีดาบแดงจะฆ่าไงวะมันต้องอัดดาบแดงแล้วไหม
ค่าไม่เท่าไหร่พี่ต้องตีบ้านด้วยโอ้โหระดับแดงมาจริงพี่มาดิ
เออว่ะ ต้องมาว่ะเออตีป้อมด้วยสำคัญผมว่าต้องนะที่ป้อมเอ้ยตายเอรู้ตัวยังอ่ะรู้ตัวยังอ่ะเอ้ยเอาบวก
เอาดิ
เออเริ่มตีแรงว่ะ
คนแรงพี่โอ้ยหลบได้ด้วย
เอา สาดน้ำไม่โดน
มาดิ
โดนเหยียบเอาดิ
โอ้ยมาใหม่อยู่
เอ้ยเอ้ยอัตติเอ้ยเบียร์คิวอ่ะเบียร์คิวอ่ะเอ้ยเบียร์คิวอ่ะเรียบร้อยเอ้ยมีเกิดโอ้ยสับเกิดไปกันแล้วของจริง
เอ้ยมีได้ไงอ่ะ
เอ้ยสับเกิดเว้ยเขาซื้อเมื่อกี้เขารออยู่
ไปเทมโกงเหรอ
แรงอยู่นะแรงอยู่นะ
ไม่สับเกิดนะบอกเลยจบเกมนี้
ไอ้หล่ามันมือไวจัดเลย
10 นาทีผ่านไป
<laughs>
โอ้เมื่อกี้เล็กคำนวณจนเอ็กคิวตายได้แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่สาดน้ำทิ้งเอาดิตีป้อมตีป้อมเอาดิเอาไปถ่ายคลิปออกกันตีป้อมก่อนตีป้อมเอา
อุ้ยโอ้โหตีบ้าน ตีบ้านหรือเปล่าตีบ้านหรือเปล่า ตีบ้านหรือเปล่า
คลิปคลิปเหลือคลิปเหลือ
ยังมีคลิปติดอยู่ยังมีคลิปติดอยู่ตีป้อม
อุ้ย
ตีป้อมไปตีป้อมมันไม่
เอ้ย เอ้
โดน
จบแล้ว
ย
จบ
500 300 95เรียบ
ตีบ้าน
คลิปเหลือตัวนึง
เกมไอ้KrataiA เอาชนะไปได้เอาในเกมนี้
โดนตีป้อมแรงจัดโอ้
ตอนนี้เทมโกงจุดเลยอ่ะ
โอ้พี่เตงโอ้ตีบ้านจริง
ไอเทมลับ
หวาน ฝั่งของ Talon KrataiA เป็นผู้ชนะครับผม
ครับผม
รออัดบ้านอย่างเดียวอ่ะ
โอ้อีเลสมีช็อกอะ
โอ้โหช็อกเลยพี่อุตส่าห์ได้หนึ่งตัวแล้วอ่ะเมื่อกี้
แล้วตอนเต้ถ่ายคลิปมันถ่ายออกไม่หมดไงมันเหลือคลิปอยู่เมื่อกี้มันเลยตีแรง
สับเหี้ยละเอียดขนาดนี้
แล้วจบเกมนะครับในเกมแรกครับเป็นทางด้านของ KrataiA ขึ้นนำ 1-0 เดี๋ยวไปถามน้องๆกันก่อนที่เล่นเกม2เอ้ยไอเต้โดนสับเกิด
เกิดจริง
สับชีวิตอยู่แบบโดนเบิร์ดตายจัดเลยอ่ะ
โดนสับเกิดไม่พอโดนตีบ้านแตกว่ะโอ้โห
คุณถ่ายคลิปไปหมดไอเต้
หลุดไปตัวหนึ่ง
เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเกมต่อไปต่อได้เลยครับ
เกม2นี่เป็น Ormarr กับ Lubu นะฮาริโป้
ห้ามบอกของ3นาทีแรกทั้งคู่แล้วอย่างนี้ก็ตัวเปล่าอย่างนี้เหมือนชีเปลือยตีกัน
จีเปตีกันอ่ะ
ขอให้โชคดีใจสู้ๆอีกเกมเดียวใจสู้ๆ
ได้ครับ
พวกมึงเหลืออีกเกมเดียวว้ายทำไมไวจัง
เตะน้องเตะสู้ๆน้องชายสู้ๆ
เสมอหน่อยต้องเสมอหน่อยละ
เกมที่แล้วกด Challenger ไม่ได้เกมนี้เอาวิกมาว่ะ
เฮ้ยทำไมเขาถึงเอาวิกมา
ไม่เอาหัวร้อนเหรอ มันเปลี่ยนหัวร้อน
เอาใช้วิกครับใช้วิก
เดี๋ยวดูเซ็ตของเอาเดี๋ยวดูเซ็ตของเขาจะออกอะไรแต่ Ormarr นี่คำนวณระเบิดมาอีกแล้ว
มันต้องใช้ XQ อย่างเดียวอ่ะไม่รู้จะฆ่าโรบูยังไงอ่ะพี่
ก็จริงเอ้ยรีบเคลียร์ก่อนเลยแต่บอกผมสองก่อนพี่
อุ้ย
โอ้โห
ขอให้ดีขอแดงมันแรงอยู่นะ
แล้วมันตันรัวๆด้วยไม่แน่นะพี่ Lubu อาจจะไม่ได้
มันเล่น 1-1 ไงผมเล่น1-1เดี๋ยว
เชิงร้อยสัก3 นาทีเลยแล้วกัน
ดูดิ
มันก็มีอันติอ่ะ
ดูดิ ดูดิ
โอ้มันโกงอ่ะเฮียมันคือเทพ1-1อ่ะมึง
โอ้นี่เหรอเทพเหรอเทพเหรอโอ้
เอ้ยเดี๋ยวก็ดีรอหลังสี่ก่อน เอาเดี๋ยวสี่แล้วสี่แล้วดีใส่ดิน้อง
ไปเลี้ยว
โอ้ย โหเต้ก็อาจจะเสียวอยู่ครับมีเสียวอยู่
อ้าวเก็บบวกใส่ปั่นมาเปิดของเลอร์สวนดิ
โอ้ย
โอ้ปั่นปั่นปั่น
โอ้
แล้วเลือดก็เต็มโอ้โห
ตีแรงยังอ่ะ
แค่เลือกฝ่ายสู้ตอนมีคลิปมันยังไงก็มีให้ตีดูดเลือด
แต่ต้องรอผมว่าเต้อาจจะต้องรอ3 นาทีเพื่อที่จะออกตัดฮิวอันนี้น่าสำคัญมากพี่
ใช่เก็บของอยู่
ใกล้แล้วครับอีก30 วิ3 นาที เป็นพิเศษออกเลยครับ
ออกเกมเลยต่อให้
<laughs> โอ้โหพี่ต่อให้เยอะเกินออกเกมอ่ะ
เริ่มเรียกอ๋ออีกแล้วรอ10 วิรอจะซื้อของ
<laughs>
เฮ้ย KrataiA ยังมองไปที่เกาะไฟวะเนี่ย
อุ๊ยออกได้แล้ว
เอาออกได้แล้ว
อุ้ยออกได้แล้วถึงเวลา
ได้เวลา item
เอาแล้ว
แล้ว
อืออือ
เอาเขาได้ส่วนแหละนี่เขารอของเขาอยู่แต่โดนเลสตาเลียนใส่ ตีเฮ้ยของแรง
โอ้ยแรงอยู่นะโอ้ยโอ้ย
ออกสะท้อน
โอ้
อือ
ออกสะท้อนรถกูดาวอ่ะ
เหลี่ยมของน้องเต้ออก item นะครับออกโคตรเฟี้ยวเลยตอนแรกผมคิดว่าน่าจะออกตัดฮิว
ออกถอนไว้เฮ้ยออกสะท้อนไว้เอาดีสะท้อนเหรอสะท้อนเหรอผมดูดเลือดได้เอาดีผมไม่กลัวหรอกเดี๋ยวผมเปิดของมูลเลอร์ตีได้ผมมานี่
โอ้โหตีไม่เข้า ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยตีไม่เข้า
ตีป้อมนิดนึงทึบซับโช โอ้ยผมทุบแรงยังวะ
ใช่ครับ skill 2แรงมากเลยของ Ormarr
ตอนดัมเบลสีแดงนี่เอาเรื่องเอามาเปิดอันตีสวนเอาดิเอ้ยเอาดีเอาดีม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 าดี เอ้ยปั่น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 มานี่มานี่หมดยังอ่ะ
นู <laughs> หมดปั่นหมด
โอ้โคตรเกรียนอ่ะเอาจริง
โอ้โรตีบ้านอย่างเงี้ย
skip มาเพียงนี้แล้วกัน
โอ้ต้องนั่งเคลียร์แล้วดูเลือดโอมาโอ้ลำบากเลย
โอ้ หนีก่อน
ตัดเลือดมาแล้ว
โอ้คุณ โอ้โห
ต้องพลิกว่ะต้องพลิกทีเดียวอ่ะ
เหลี่ยมจัดเลยอ่ะ
ใครตายตอนนี้ก็โดนจมหมดอ่ะ
เอ้ย KrataiA บอกใครตายตอนนี้ก็โดนจบหมดหมูหวานบอกว่าคุณลำบากแล้วลูกทีมคุณอะ
ผมไหวชิวผมมีตัดฮิวอยู่นี่ไงปักปัก
อือ
ไม่ได้ขยับเหมือนกันไม่ได้ขยับเหมือนกัน
โอ้โห ได้อยู่แค่นั้น
<laughs> นี่มี Talon อีกแล้ว
อือ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
เลือดทั้งวัน
ได้ยินเสียงเต้ร้องเหรอพี่โอ้โอ้
โอ้มันเจ็บหรือเปล่าวะ
ลองโอ้โหอย่างเดียวเลยโอ้โดนคุมบวกด้วยโอ้โหเอ้ยผมว่าคุณโอนตังค่าเรือรางวัลเลยก็ได้คุณไม่ต้องรอจบหรอกเอาจริง
อือ
โอ้ยากจัดเลย
อือ โอ้
อยู่ยังไงวะโอ้เจลิโป้เทพ1-1เนี่ยออกของคือมันออกของแก้ก็ส่วนของแก้แต่ด้วยตัวละครมันไม่ง่ายเลยอ่ะ
หมุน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 
ใช่ครับแต่ผมว่าได้อยู่นะเนี่ยพอเริ่มเล่นเกมแล้วเริ่มโอเคอยู่นะ มาดิ
เฮ้ยเขาเริ่ม push creep กลับคืนมาได้ว่ะสำหรับ Erez ออก Aegis ลด speed แล้วเอา cooldown ตัวเองมาเล่นหน่อย
อือ
เฮ้ยกูดาวไวจัดเลย
ใช่ครับเอาลบคูดาวยับเลย
cooldown มันเอาเรื่องว่ะยัดว่ะยัดว่ะ
อุ้ย
Erez บอกยัดว่ะเอาดีปั่นสู้ฟอร์มคูลเลอร์มาปั่นสู้ดิ
หมุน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  หมุนหมุนหมุน
อันนี้ปันสู้ดูดเลือดด้วยพี่
เอ้ย
แล้วโอวามี ulti นี่คือมีดูดเลือดด้วยครับผมเพิ่งรู้เนี่ยมีซับเทนด้วย
ใช่ sustain ได้ครับทำไมดูเลือด KrataiA มันเต็มไว
โอ้จะตายจะตาย
โอ้ไม่นะไม่น่าละไหวแล้วว่ะ
โอ้จะตาย
แต่บอกเดี๋ยวไอ้กูเมียนตีก่อนกูปั่นไปละมาแล้วปั่นก็ตีสวนดิตีสวนแล้วเข้าดิเข้าดิ
หมุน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  โอ้ ยอยา
เอาดิใส่เอ๊ะโอ้โหไม่ใช่
ยังไม่ตาย
เอ้ยแต่ไม่แน่มันอาจจะมีจังหวะพลิกเกมจังหวะพลิกเกม อย่าไปท้ออย่าไปท้อ เคาะดิ
ผมเชียร์เต้ผมยังท้อแทนเต้เลยครับ
เฮ้ย KrataiA อย่าพลาดได้ใจ
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจ เฮ้ยใจ
เริ่ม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 
เฮ้ยใจ มันเอาไอคิวไปแล้ว
อือ
ไอคิวไปแล้วตีหยุด
อือ อือ
กูดาวไวจัด
โอ้โดนตีรัวๆโอ้จีจีอย่างงี้10 วิเฮียป้อมแตก
จีเอง เฮ้ยตีป้อมตีป้อมตีป้อมหน่อยลูก <laughs> แตกเหรอพี่บ้านไม่แตกแตกเหรอ
ไอ้เต็มลงป้อมตีมันลงต่อแล้วมาก่อนเฮ้ย2 วิ ทันปะวะ
โอ้ตี
โอ้ไม่
เฮ้ยทันอยู่ยังไม่
ไม่ทัน
แตก
แตก
โอ้ไม่แตก
ตีเบายังวะ
ตียังกระตดเลยน้อง
เหลือตะกินนะเอาไม่มี damage
แต่ว่าเห็นแววนะครับโอมานะครับ
เฮ้ยมันมีจังหวะแบบพอหมดคองคูลเลอร์แล้วโดนรีซีต่อตีไม่ไหวว่ะ
ใช่พี่คือตารัวๆเลยอ่ะนี่ใครเห็นก็รู้ว่า Lubu ได้เปรียบนะ
เฮ้ยคุณกำลังโหคุณกำลังอ้างอะไรมาเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อ้าง แค่บอกว่าน้องเต้นี่คือเป็นคนที่เล่น1-1ได้เก่งมากเลยพี่แบบออก item หรืออะไรอย่างเงี้ยแก้ทางได้ ทุกตัวเลยอ่ะ
เต้มันแก้เกมแล้วมันให้ตีช้าด้วยมันเอา cooldown ด้วยอ่ะ
โอ้ย
คือเปิดของเลอร์ไปแต่ตีช้าลงอัตราการฮิตได้มันก็น้อยลงนะ
ตีไกลๆด้วย
ใช่ครับ แล้วมี ulti ด้วย ulti stun รัวๆเลยอ่ะ
แล้วแก้เกมแล้วพยายามค้ำไม่ให้ creep มันเข้าไม่ให้ creep มันเข้าเคลียร์ creep หนีก่อน
แต่ดูเหมือนมันไม่ไหวอีกแล้วอ่ะพี่โอมาเนี่ย
อือ
โอ้ขอแต่ละที เอ้ย KrataiA เริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์ตีสดตีสดเอาดิเอาดิ
โอ้ยทำอะไรทำอะไรเนี่ยเอ้ยทำอะไรเนี่ย
นิดเดียวก็เอานิดเดียวก็เอา
เอ้ย
นิดเดียว นิดเดียวก็เอาอ่ะ
ต้องเล่นอย่างนี้แหละมันต้องเล่นอย่างนี้แหละ พยายาม KrataiA พยายาม push creep แล้วตีไม่ให้โอมาเคลียร์ไว้จะพยายามเล่นป้อมเหรอตีคนก่อนก็ได้เปิดเคาน์เลอร์ตีดิตีดิจะมาเคลียร์ creep เหรอตีดิตีดิตีมันเอ้ยตี
ต้องเกิดมาแล้ว เอ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบโอตัน
เอาเลือดก่อน
เฮ้ยได้ป่ะจังหวะนี้ได้อยู่
อ๋อมีกองเกินอยู่ครับ
ตีอยู่ สับเกิดโอ้โห มีคนสับเกิดว่ะแล้วเคลียร์คีปยังไม่ยอม Erez บอกไม่ยอมเปิดคนเลอร์ซ้ำเอาดิ
อ๋อ
KrataiA บอกมาดิ
เอาไหวพี่ล็อกคิว
อือ
โอ้ยล็อกชิว
ต่อ โอ้โหพี่สับยับอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีอย่าโกง
เฮ้ยบอกอย่าโกงโกงตรงไหนมันไม่ได้ห้าม
ทีนี้เทียนี้
อย่าตี
ตีป้อมเฮ้ยโอ้โห ได้ยินเสียงมีคนบอกอย่าโกงอย่าโกงเฮ้ยเดี๋ยวมันตีได้
ศักดิ์ศรีพี่ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายไงศักดิ์ศรี fighter
อ๋อเอาคลิปเข้าเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่
มันตกลงกันตอนไหนวะ
ลองดูแหละ
เอาดิ
แต่ไม่มีรองเท้าจะไม่ไหวนะ
เอาดิเอาดิตี
โอ้แต่ทำไมเลือดเด้งเร็วจังอะครับ Lubu เริ่มมีตัดฮิวเหรอ
โอ้โห
โอ้ย เปิดของเลอร์ชีมันแรงจังวะ
ใครไม่ไหววะเนี่ย
อ้าวไอ้เต้ขายตัดฮิวทิ้งไปแล้ว
ใช่พี่ไปตัดฮิวแล้วตีเลือดเด้งรัวๆเลยอะ
โดนให้ทีเทีย
สับของเมื่อกี้แหละจังหวะเปลี่ยนของตอนโดนได้ป้อมอ่ะเห็นไอ้เต้สับของอะส่วนเราสองคนนั่งสับสนอยู่ว่าจะจบยังไงวะ
ถึงจัด
เอ้ยนี่ไงตีฮีโร่โดนป้อมพี่เอาดี
เอ้ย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 
เขาเริ่มท้าทายกันเองแล้ววะเขาเริ่มบัฟกันเอง
อือ
มาดีมาดีโอ้โหแรงแรงแรง
กูเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะตัวเองอะเจ็บอยู่นะ Erez ที่ Erez พูดนะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะดูเรื่องเขียวๆมันเยอะกว่านะ Erez นะ
โอ้โห
โอ้เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะสักพัก KrataiA ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
เจ็บอยู่นะแต่เลือด Lubu เต็มเลยนะ
เออว่ะ ตีป้อมดิตีป้อมดิ
เจ็บยังไงวะน่ะโอ
ป้อ้มตีไม่เข้าเอาดิป้อมตีไม่เข้าเอาดิเอาดิตีตีเอา7,000แล้วเว้ย
โอ้โห
เอาดิ ตีตีคนด้วยตีคนด้วยเออไม่สนแล้วป้อมคืออะไร
โอ้โหปั้มตียังกับสกิด
ป้อมตี เปิดของกูเลอร์ตีเอาดิ walking toe เฮ้ยเฮ้ยมีตันมีหมุนมีกดแล้วคิวสไลด์เอาของก่อนไหมเอาบวกก่อนไหมไม่เอาแล้วต้องวิ่งกลับ Erez บอกว่าโดนแน่เวนี้ไอ้ มันก็สับเกิดอีกแล้วลุกขึ้นมา
ยังไหวอยู่
โอ
แล้วทำไมเลือดลิโป้มันเยอะขนาดนั้นวะตันเอาดิ
้
อะไรไอเทมเหรอ
เอาต้องกันทำไมกันกลับบ้านบ้านแตกบังคับสู้บังคับสู้เฮ้ยโอ้โหจังหวะตีสเทนได้อยู่วอลกิ้งโทแล้ววอลกิ้งโทบดสไลด์หนีแต่ว่าชิมชกโชลิโป้เลเซอร์เนี่ยเราทำได้ทางด้านของ
ว้า
KrataiA ตีป้อมตีป้อมออกก่อน
โอ้ จบมาอย่างเงี้ยโอ้โอ้ตีไม่เข้าตัวอะไรวะเนี่ย
จะมีของโอกาสไหมน้องขอไว้
เอ้ยรีบเคลียร์รีบตีเปิดของเลอร์อัดเลยว่ะโอ้โหตีป้อมกันไอเอตีป้อม
โอ้โห
เออดูเลือดรัว
ตีป้อม ตี2,400 1,900 1,700 1,200 600เรียบร้อยผู้ชนะ
เอ้ยเกิดทัน
1-1 ในช่องของ Moowan วันนี้ได้แก่ Talon KrataiA
โอ้ โห ต้องบอกว่ารอบชิงเหนียวจัดๆเลยพี่แม่งเอ้ยเต้น้องชาย
13:40นะครับแล้วก็เป็น KrataiA ครับเอาชนะ Erez ไปได้ 2-0 จ้า เอาไปคุยพวกเขากันดีกว่า
ตีบ้านไม่เข้าอ่ะฆ่าได้ไหมตัว
เป็น โอ้โห โอ้โหอุตส่าห์ฆ่าได้ถ้าสมมติสับเป็น damage เป็น item แบบพวกดาบอะไรอย่างงี้ตีบ้านแตกวะ
ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่
ตอนแรกผมนึกว่าจะสับมาตีแล้วผมคิดว่าแบบยังไงก็แตกชัวร์
แต่หน้าสับไปเลยหน้าแบบวัดไปเลย
แต่ แบบคือวัดอะไม่งั้นคือ late game ริปโป้น่าจะได้เปรียบกันเยอะเลยอะแบบขาดอะ
จะตีไม่เข้าเลยเลดโอ้ อันตีโหลดไว้กว่าอีกไหม
แรงอยู่สักพักโดนตีอะแรงอยู่
<laughs> แรงอยู่นะแต่เลือด Lubu เต็มเลย
เทพเจ้า1-1 เทพสงคราม
พอเกิดเสียไปสองชีวิตแล้วผมอะ
หมดก่อนเกิดแล้วด้วย2 ครั้งเอาเรื่องกันทั้งคู่ก็ถือว่ามันก็เป็นการวัดการแก้เกมเราก็เห็นการแก้เกมของทั้งคู่นะสนุกดีนะครับเห็น carry 2 คนถ้าให้เลือกเล่นใน Pro League อยากกลับมาเล่น fighter แบบนี้ไหม
Fighter แต่ละตัวก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ
<laughs>
เขาก็ไม่น่าจะเล่นกันแล้วอ่ะ
กลับมาเล่น carry กันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเขาจะได้กลับไปเจอกันใน Pro League อีกทีหนึ่งพี่เสก
เดี๋ยวทั้งสองคนต้องไปเจอกันในเลนอย่างที่หมูหวานบอกวันนี้สนุกมากๆนะครับแล้วคนที่ได้ 10,000 บาทไปนะฮะได้แก่ฮารอน KrataiA
ก็ตอนนี้เองโอ้ยยินดีด้วยน้องชายเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพี่โอนตังไปให้นะน้องเต้
เฮ้ยเดี๋ยวฮะไอ้ KrataiA น้องเต้ได้ไงวะ
อ๋อผิดคนพี่ผิดคนKrataiA ครับ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณน้องเต้แล้วก็น้อง KrataiA มากๆเลยนะครับที่เข้ามาร่วม Tournament ของช่อง Moowan เดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสพี่ขอยืมตัวน้องมาอีกได้ไหม
ได้ครับ
เอ้ยเป็นไงสนุกไหมสนุกไหม1-1
ไม่ค่อยมันเลยพี่ได้ตัวอะไรเนี่ยแต่ละตา
มันอยู่ที่ดวงเป็นหลักด้วย
มันอยู่ที่ดวงเป็นหลักไงรายการพี่อ่ะ CMC e-sport อ่ะเต้ไปทำอะไรมาเนี่ยดวงไม่ดีนะวันเนี้ย
ขอตัวชนะทางสักตาว่ะยังไม่ได้ตัวชนะ
ให้น้องเต้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ตามของผมก็เป็น Erez ครับผมไปพิมพ์ในช่องทาง Facebook YouTube TikTok มีหมดเลยครับฝากเชียร์พวกเรา Bacon Time ด้วยนะครับใน Pro League ซีซั่นที่จะถึงนี้ซีซั่นนี้เราต้องกลับมาให้ได้
เฮ้ยโหแล้วคู่แข่งฟังอยู่นะ
<laughs>
เอาครับผมน้อง KrataiA ต่อเลยครับ
ก็ช่องทางการติดตามครับ TikTok แล้วก็ Facebook ครับ KrataiA แล้วก็ฝาก IG นะครับ JJJRPJ ครับ
อืม
ก็ฝากเชียร์ Talon ด้วยครับ แบบตอนนี้ก็ตั้งเป้าเอา top four ให้ไวที่สุดอะก็แบบเอาชนะรวดเหมือนกัน
อ่า
ก็อยากชนะรวดเหมือนกัน
เดี๋ยวรอบสุดท้ายก็ต้องติด top 4 ให้ได้นะ โอเควันนี้สนุกสนานนะครับใน 1v1 ของเทพ carry CMC ตบโปรนะฮะเป็นโปรตบโปรชนกันเนาะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณพี่เสกซ่ามากเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นนักพากย์เป็นเกียรติมาก
ยินดีเสมอน้องชายขอบคุณโต้ด้วยนะครับชวนมาสนุกนะครับในทัวร์นี้
ครับผมติดตามพี่เสกได้ที่ไหนบ้างครับ
บ้านฟ้าเสกซ่าเหมือนกัน SAKEZA บ้านแดงก็เหมือนกันบ้านดำ SAKEZA เสกซ่าจุดธนะครับ THANA ถ้า IG ก็ DJ_SAKEZA จ้า
ก็วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยครับผมเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะชวนมาอีกนะ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่เสกด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโต้ครับขอบคุณครับสนุกมากครับ
แล้วถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่องหมูหวานด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครอยากให้โต้จัด Tournament แบบนี้อีกคอมเมนต์บอกโต้ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวโต้จัดให้แล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ชู